ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นานมาแล้ว มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ทั้งสองคนนั้นแต่งงานกันมาได้หลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกกับเขาสักที อยู่มาวันหนึ่ง ตาแสงสามีจึงได้พูดกับยายสายภรรยาว่า ยายสายเอ๋ย เราสองคนผัวเมียก็หาเงินได้มากแล้ว ก็ยังมีเงินมีทองเก็บเอาไว้ตั้งมากตั้งมาย อีกทั้งที่ทางก็มีอยู่หลายร้อยไร่ เงินทองที่ฝังดินเอาไว้อีก ทั้งหมดนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงที่เราสองคนผัวเมียได้ช่วยกันหาเอาไว้ เงินทองที่เรามี กินใช้ไปทั้งชาติก็คงไม่หมด ยายสายภรรยาที่กำลังนั่งร้อยพวงมาลัยด้วยดอกมะลิ อยู่ตรงนั้นด้วยพอดี ยาย